สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน ส้มตำยำยั่วนะคะ เมืองนครพนม วันนี้มาไกลหน่อยนะคะ ส้มตำยำยั่วค่ะ ศรีสงครามค่ะ มาถึงศรีสงครามเลยนะคะวันนี้ มาทานส้มตำกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณในร้านนะคะ
สวัสดี
ร้านก็น่ารัก
ร้านตำยั่วนะ
น่ารักค่ะ
ตำยำยั่ว
น่ารักน่ารักนะคะ
อยู่ที่ จังหวัดศรีสงคราม
ยายนั่งทานอยู่
พาแม่มาธุระนะคะพาแม่จำลองมา ทำสวยค่ะที่ศรีสงคราม ก็มาร้าน
ที่ถ่ายในร้านให้ดูนะคะ ร้านก็น่ารักน่ารัก ค่ะนี่เป็นในร้านนะคะ
ก็จะ
วิ่งไปสั่งน้ำเอา
ก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ อันนี้ในครัวนะคะ
เมนูที่
มีทุกยำค่ะ มีทุกยำ
อย่างค่ะ ร้านน่ากินมากๆนะคะอร่อยมาก
มีทุกยำค่ะ ที่ถ่ายให้ดูนะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ น้องๆก็กำลังตำให้อยู่ค่ะ นี่ค่ะตำยำยั่วค่ะ มีเยอะเลยค่ะ
น้ำขวดน้ำขวดแล้วค่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
ก็ประมาณนี้นะคะ
แซลมอนอะไรนะแซลมอน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรใช่ค่ะ
แป๊บนึงค่ะ หม้อไข่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ